ทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง SRICHAND Cosplay นั่นเอง วันนี้นะคะเพก็จะมา แต่งคอสเพลย์ค่ะ ก็คือช่วงนี้นะคะอยู่บ้าน work from home กันนะคะ ไปไหนไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือแต่งคอสเพลย์อยู่บ้านได้ค่ะ <laughs> นะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะ พัสดุชุดในวันนี้นะคะ จากช่อง I love Cosplay ด้วยค่ะที่ส่งชุดมาให้เรายืมกันนะคะในวันนี้นะคะ ซึ่งเขาเปิดร้านเช่าด้วยเนาะร้านนี้นี่เอง ไปดูกันได้นะคะ จริงๆเขาก็มีหลายชุดแหละ เพยังไม่มีโอกาสได้ไปเช่าเขาเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็คือเช่าคนอื่นไว้เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจสามารถไปส่องร้านนี้ได้ค่ะ วันนี้นะคะพัสดุของเขาเนี่ยเออเพแอบแกะไปแล้วนิดนึงนะคะ เพต้องขออภัยนิดนึงนะคะ ก็เทปสะเออเทปมาซะน่ารักเลยนะคะ ส่วนข้างในเนี่ยนะเราก็จะรีวิวกันแบบเร็วๆกันเลยนะคะ ก่อนเราจะแต่งหน้ากันอู้ ข้างในจะอู้ทำไมในเมื่อแกะแกะไปแล้วนะ แต่ยังไม่ได้แกะดูรายละเอียด texture ข้างในนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยของแถมนะคะสองอย่างนะคะ ซึ่งเคก็ยังไม่ได้แกะว่ามันคืออะไรนะคะ แต่มีน้องหน้าตาคล้ายๆป๊อกกี้แต่ไม่ใช่ป๊อกกี้แน่ๆค่ะ แล้วก็มีแผ่นกระแทกใส่ให้เรานะคะ โอเค ระหว่างก่อนที่เราจะไปโฟกัสของแถมเราจะดูก่อนว่าเขาส่งอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ได้แก่เออชุดน้องทีฟาที่เป็นตัวเก่งๆหนึ่งเซตนะคะ แล้วก็เป็น เออเป็นวิกทีฟาอีกหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็อะไรนะ เออแล้วก็เป็นอุปกรณ์นะคะ ส่วนตรงครึ่งตัวบนนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวพ็อปนะคะพ็อปคืองานผนังรีมาเกตนะคะเขาก็ยังปล่อยเช่าชุดนี้อยู่นะคะใครสนใจเช่ากันได้นะคะเอาละค่ะ อันนี้จะเป็นของแถมที่เขาให้มา เพราะฉะนั้นเขาสาให้ของแถมมาเราต้องโฟกัสค่ะ โอเคค่ะอันดับแรกนะคะของแถมอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขาให้มาเหมือนเป็นแบบเออของขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย เป็นของแบบสมนาคุณ everything jingle bell ไม่ใช่ขอบคุณต้องบอกของสมนาคุณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมที่ให้มาจะเป็นน้องหน้าตาอะไรป๊อก บล็อกบรีตาบล็อกบรีนะไม่ใช่ป๊อกกี้นะบล็อกบรี rainbow โอเคนะคะ เป็นรสชาติ rainbow นะคะขนมปังเคลือบช็อกโกแลตนะคะ ที่หน้าตาเหมือนป๊อกกี้แต่ไม่ใช่ป๊อกกี้นะคะแต่ทุกคนนี่คือบล็อกบรีนะคะสิ่งที่เขาให้เรามา ถือว่าโอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เออถุงฟลามิงโก้นะคะ ที่น้องเขาติดสติกเกอร์อันสุดแสนน่ารักไว้นะคะ มาร์ชเมลโล่ มีมาให้ทุกรสเลย เออใช่ค่ะ มีมาให้ทุกรสเลยนะคะ ตามที่เห็นนะคะ แต่ฉันลืมบอกทุกคนไปค่ะว่า ฉันเป็นคนกินมาร์ชเมลโล่ก็จริงค่ะ แต่ฉันไม่กินรสเดียวก็คือรสกล้วยนะ ไม่ใช่รสเดียวต้องบอกสองรสนะคะรสกล้วยกับรสนี้นะคะ เพราะฉะนั้นฉันจะให้พี่สาวฉันกินนะคะ เพราะว่าฉันไม่ชอบกินรสกล้วย แล้วก็รสไอ้เขียวๆนี่นะคะมัส
ไม่เขียวคืออะไรวะ
มันคือรสเมลอน ฉันกินกล้วยกับเมลอน เชิญค่ะสำหรับเรื่องรีวิวชุดนะคะ เราจะไม่รีวิวชุดแบบละเอียดเหมือนยูล่านะคะ เนื่องจากว่าชุดเนี้ยเอ่อทางช่องเขาเนี่ยเขาได้ทำการรีวิวไว้แล้วนะคะ ใครที่สนใจดูรีวิวตัวเต็มนะคะ ของช่องที่เขาส่งมาให้เรายืมในวันนี้นะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ ลิงก์ข้างล่างคลิปนะคะ หรือใครอยาก search หาก็ตามสิ่งที่มันขึ้นอยู่บนหน้าจอคุณเลยค่ะ ไปละ ไป เดี๋ยวเราไปเอ makeup Tifa กัน โอเคค่ะ วันนี้นะคะในการแต่ง Tifa ของเรานะคะอันดับแรกเราจะกันคิ้วของเราก่อน คือจะบอกว่า Tifa มันเป็นตัวละครที่เราชอบมากๆ และอยากแต่งมันนานมากๆเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอีฉันนะคะ ไม่ใช่งบไม่มีค่ะ แค่เอาตังค์ไปปั่นอย่างอื่นก่อน มันก็เลยทำให้ฉันนะคะ ไม่ได้ cos Tifa สักทีนะคะ คือเวลาที่ฉันอยากจะ cos ตัวอะไรที่แบบมันจะย้อนยุคย้อนยุคร้อนสมัยหน่อย ฉันก็จะแบบไปเช่าคนอื่นบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจบางทีเดี๋ยวก็มีตัวละครนี่โผล่มาเดี๋ยวก็มีตัวละครนั้นโผล่มาเราอะดู Final Fantasy อะภาค สิบห้า มาก่อนนะ ก่อนที่จะได้มาดู Final Fantasy ภาคที่เรามาแต่งเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วภาคอะไรนะคะ แต่ว่าชอบคอมโต้มาก แต่ด้วยความที่ว่าความที่เราอะเราไม่มีกล้ามแบบคอมโต้นะคะ เราก็เลยแบบเฮ้ยไม่ cos แม่งเลยจบ end game นะคะ ไม่ cos ใช้เป็นตัวนี้นะคะ เทปนะคะติดหนังหน้านะคะ จริงๆมันคือเทปแต่งแผลทุกคน ทุกคนจะเรียกติดมันว่าเทป สาม เอ็ม ใช่ สมัยที่เพใช้มันแรกๆเพก็เรียกติดมันว่าเทป สาม เอ็ม เพราะยี่ห้อมันคือยี่ห้อ สาม เอ็ม ค่ะ เป็นเทปที่แบบเอาไว้พันผ้ากงผ้าก๊อซอะไรอย่างเงี้ย เราจะดึงตรงนี้หนึ่งจุดละ ยกให้หน้าดูกระชับขึ้นนะคะ เคยมีคนมาขอเพเหมือนกันบอกเออทำแบบคลิปพวก how to สอนแบบดึงหน้าหน่อยได้ไหมเออไม่ต้องไปดูช่องพี่วิวีเอา <laughs> ไม่สอนแล้วว่าไปดูช่องพี่วิวีเอานะคะวาร์ปอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะเออก็เขาทำเออวิธีการดึงหน้าแบบเออจริงๆจังๆไว้แล้วนะ เพราะฉันก็ขี้เกียจนะคะ ก็เลยแบบอืมไม่ทำนะคะ เห็นปะ น่าจะมีความแบบดูแบบดูมีความแบบโอ้ดูมีความเต่งตรึง ดูมีความแบบเรียวขึ้นมานิดนึงนะคะเห็นปะจากที่ตรงเออมันดูแบบป่องๆมันดูเรียวขึ้นมา แต่ด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยของเราเราเป็นเหมือนกระดูกเป็นช่วงกรามใช่ปะคือด้วยความที่ว่ากระดูกเราใหญ่แล้วตรงตัวกรามเนี่ยตรงช่วงสันกรามมันค่อนข้างจะชัดนะ ทุกคนถ้าสังเกตดีๆนะคะ เวลาเราดึงเราอาจจะไม่ได้เรียวเหมือน layer คนอื่นนะคะ แบบเออบางคนดึงแล้วแบบเรียวฟุบฟับอะไรเงี้ยเอออีเพไม่ใช่นะคะ ดึงแล้วก็ยังดูเป็นแบบดูเป็นผู้หนุ่มนะคะ แบบมีสันกรามอยู่นะคะ เนื่องจากว่านี่คือกระดูกนะคะ การดึงไปก็ ก็ไม่ได้ทำให้กระดูกยุบลงนะคะ <laughs> นอกจากไปหาหมอศัลยกรรมนะคะ กาวแท่งนะคะ กาวแท่งในการกบคิ้วกันนะคะ ซึ่งจะบอกว่าที่กันคิ้วเนี่ยเพื่อให้มันกบง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบคิ้วทรงทีฝ่ายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกบคิ้วก็ได้นะคะ ก็ทำทำไปเลยที่เรื่องจบ everything jingle bell ต่างๆนะคะ ใช้แป้งนะคะ จะใช้แป้งพับหรือใช้แป้งฝุ่นใช้แป้งอะไรก็ได้แล้วแต่แต่แล้วแต่อยากนะคะ แปะให้แบบมันลดความเหนียวของกาวนะคะ พยายามแบบทับแบบโบ๊ะโบ๊ะอะนึกออกใช่ไหมแบบว่า tap tap มันไปอะนึกออกใช่ไหมถูกไหมนะคะรองพื้นนะคะ ตัวเดิมเพิ่มเติมคือตูไม่มีตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ donate นะดูอยู่ด้านล่างค่ะ ชีวิตเนี้ยจะบอกให้นะ หลายคนบอกเฮ้ยพี่พี่อย่าทำช่องใหญ่มากเลยมันต้องมี production นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นทำไมพี่ไม่อัปเดตนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นนะคะ เวลาคอมเมนต์นะพี่อ่านตลอดนะแต่เพก็ไม่ได้ตอบบ้างอะไรบ้างเพต้องขออภัยจริงๆนะคะบางทีก็จะตอบให้แบบคอมเมนต์ที่เออเรารู้สึกแบบเออมันมันน่าตอบนะคะก็ก็จะตอบให้นะคะ บางคอมเมนต์ที่ไม่น่าตอบเราก็จะเออเว้นไว้เว้นวรรคไว้ยาวๆหน่อยแล้วก็ค่อยไปตอบในช่วงที่เราว่างจริงๆนะคะ ก็จะบอกว่าการที่แบบเอ้ยยอด sub เยอะอะไรเยอะไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเรามีคน donate เยอะนะทุกคนต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะไม่ได้แปลว่าจะมีคน donate เยอะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนใหญ่เงินที่แบบทุกคนเห็นว่าแบบเอ้ยพี่คอตัวนั้นตัวนี้ตัวนู้นก็คือแบบเพไปหามาเองนะคะก็คือทำงานทำการนี่แหละหามาเองเพให้รองพื้นนะคะกบบริเวณคิ้วนะคะให้มันดูนวลเนียนนะนวลเนียน คือถ้าเป็นไปได้เว้ยถ้าแกแบบ เฮ้ยพี่เวลากบมันดูเสียเวลาจังเลยอ่ะทำไมพี่ไม่โกนไปเลยวะ ก็เพราะว่าฉันยังต้องใช้คิ้วในชีวิตจริงอยู่นะคะแต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ย พี่พี่หนูไม่ต้องใช้คิ้วในชีวิตจริงแล้ว ลบมันทั้งคิ้วเลยค่ะโกนเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะลงรองพื้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำหนังหน้าเรานะคะให้เนียนเรียบเนียนขึ้นนะคะด้วยการนี่ค่ะ ลงแป้งนะคะแป้งนะคะตัวนี้นะคะในการ contour กันวันนี้การ contour หน้าของเราหรือว่าการที่เราจะสร้างมิติให้กับใบหน้าของเราเราจะใช้เป็น palette ที่เป็นตัวสีแบบนี้นะคะเราจะใช้เป็นเอ่อในเฉดของช่วงข้างบนเนาะคือจริงๆอ่ะอายแชโดว์หรือว่าเอ่อเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยมันสามารถแต่งได้ทุกส่วนของใบหน้าเลยนะแต่ว่าขึ้นอยู่ที่ว่าใช้คำว่าขึ้นอยู่ที่ว่ามันเหมาะสมกับส่วนไหนเป็นพิเศษใส่ไข่นึกออกใช่ไหม อ่ะ คือมันทำไว้สำหรับอะไรนึกออกใช่ไหมอันนี้ก็คือจะไฮไลท์หน้าไหม้นะคะ ความหน้าเรียวคือตัวละครทีฟาที่แต่งในวันเนี้ยหน้าเขาเรียวมากแม่แต่คือหน้าฉันคืออะไรคะตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มเป็นเหลี่ยมมาเลยจ้า นะก็ตัวละครหน้าเรียวแต่เราหน้าเหลี่ยมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการที่เราจะเอ่อสร้าง shading นะสร้างมิติให้กับใบหน้า อันนี้คือแต่ละคนต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละคนอะ เออต้องไฮไลท์แตกต่างกันนะอย่างเพเองอะเพเป็นคนหน้าเหลี่ยมใช่ไหมเพจะค่อนข้างที่จะลงตรงสันกรามแล้วก็ตรงช่วงนี้นะคะช่วงโหนกแก้มเนี่ยใต้โหนกแก้มเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าเวลามันมองตรงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้แบบโลล็อกตาว่าหน้าดูเรียวขึ้นนะคะแต่ถ้าส่วนไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยมันดูไฮไลท์เยอะไปเดี๋ยวเราเอาแป้งกลบกันค่ะเราใช้แป้งแบบนี้นะคะหัวปุ้มๆแบบนี้คือเราถนัดในการใช้ไฮไลท์นะคะเราจะใช้ตัวสีน้ำตาลนะคะเฉดประมาณนึงนะคะแล้วก็ไฮไลท์นะคะให้ดั้งดูพุ่มๆหน่อยคือหน้าทีฟาคมอะแกแล้วหรือล่ะ แล้วแบบหน้าฉันคืออะไรคะ หน้าฉันก็คือแบบว่าคนแบบลูกครึ่งลูกครึ่งชาว ไทยญี่ปุ่นจีนนะทรงนี้แหละนะ ถ้าถามว่าหน้าคมแบบเขาไหมก็ไม่ค่ะ หน้าไม่ได้ออกเบ้าฝรั่งเลยนะคะเบ้าเบ้าออกแนวคนจีนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้เบ้าคนจีนแบบเรานะคะ กลายเป็นดั้งฝรั่งได้เราก็ต้องไฮไลท์ให้มันเยอะหน่อย เราไป adapt ใช้ได้นะ แต่อย่าใช้ทั้งหมดบางทีมันอาจจะบ้งสำหรับบางคนนะคะ นี่นะคะอ่าดูได้ความเรียวแล้ว แต่มันก็จะไม่ได้เรียวเรียวเรียวจะจัดเรียวสามมิติเหมือนเวลาแบบบีบหน้าในแอปนะมันมันไม่ได้มันไม่ได้ขนาดนั้นนะนึกออกใช่ไหมทุกคนอ่ะจากนั้นพอเราสร้างเอ่อสร้างจมูกเราแล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวไฮไลท์สีขาวนะคะ แนะนำว่าควรใช้คนละแปรงกันนะ แต่ด้วยความขี้เกียจของเราเราใช้แปรงเดียวกันค่ะทำการไฮไลท์นะคะ บริเวณดั้งนะคะ ให้ดูแบบดูพุ่ง วันนี้ด้วยความที่คอสเป็นทีฟาเราอยากให้ตาเราดูเบาๆ เราใช้เก็บมาใช้ palette เดิมนะคะ palette ที่เรายังใช้อยู่เมื่อตะกี้นี้นะคะ ใช้เป็นแปรงหัวเล็กหน่อยเห็นปะ เราจะค่อนข้างที่จะพยายามละเอียดกับงานนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสีโทน undertone ประมาณช่วงนี้นะ เดี๋ยวจะขึ้นเอ่อ insert ให้ข้างๆว่าใช้สีอะไรไปบ้างนะคะ หรือตรงไหนสักตรงนึงเนี่ยแหละในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคนตัดต่อเองแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปตรงไหนนะคะ ดูที่ความเหมาะสมก็แล้วกันเนาะ ก็จะ ลงบริเวณหางตาก่อนนะคะ แบบนี้ พอเราลงบริเวณหางตาปุ๊บเราก็มาฟลุปฟลุปเออเรียกไงดีล่ะ คัดเบ้านะคะ ให้ตาดูลึกขึ้นมา คือวันนี้จะแต่งหน้าแบบดูเบาๆนะคะ แบบบางเบานะคะ เรียกว่าไงดีอะน้อยแต่มากนะคะ แต่งหน้าแบบน้อยแต่มากนะเพราะ Tifa ก็เป็นตัวละครที่สวยมากนะคะ โดยที่แบบเขาแต่งหน้าเบามาก สามารถเราแต่ว่าแต่งหน้าเบาแบบเขาได้ไหมไม่ได้นะคะ เบ้าหน้าไม่ได้ดีขนาดเขานะคะ แปรงหัวที่ใหญ่ขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ จะจุ่มที่สีอ่อนลงหน่อยหรือไม่ต้องจุ่มก็ได้นะ ถ้าคิดแบบใครบางคนคิดว่าเออมันเป็นก้อนเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ต้องจุ่มก็ได้นะคะ เบนสีข้างบนนะคะ ให้แบบว่ามันฟุ้งขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะ เทคนิคนี้ไม่ได้เรียนมาค่ะ แต่ไปดู beauty blogger หลายคนนะคะ ขาวใน palette นะคะ ทาบริเวณ เปลือกตานะคะ ถึงหัวตานิดนึงเลย ก็คือครึ่งครึ่งนึงที่เราเหลือไว้อะที่เราไม่ได้คัดขึ้นไปนะคะ ให้มันดูแบบเหมือนละเออเหมือนตาเราลึกนะคะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ค่ะ หลอกลวงชาวบ้านนะคะ ไปวันๆนะคะ จากนั้นนะคะใช้ อ่าใช้สีน้ำตาลนะคะ ลงใต้ตานิดนึงค่ะ ให้ดูแบบเออ ให้ดูมีให้ดูมีให้ดูมีรากเหง้าสักหลาดนิดนึงนะคะ คือมันคือแบบความชอบส่วนตัวมันคิดว่าเออมันต้องลงแหละ เพราะว่าถ้ามันไม่ลงก็คือตาเราดูโล่งอะจริงๆนะ เพราะเราไม่ลงตามันก็ดูโล่งจริงๆจริงๆนะจริงๆจังๆเลย แต่ว่าถ้าเราลงไปแล้วตาเราก็จะดูแบบเอ้ยมันดูมีอะไรแล้วละสู เราใช้เป็นแปรงหัวตัดค่ะ แบบนี้เนาะแปรงหัวตัดแนะนำว่าให้ซื้อแบบคมๆหน่อยเพราะเวลาตอนลงอ่ะมันจะได้ลงง่ายขึ้นนะคะ ใช้สีค่อนข้างจะเข้มกว่าตัวที่เราลงไปก่อนหน้านี้นะคะ เอ่อลงบริเวณตรงช่วงชั้นพับตานะคะ ให้มันดูมีความเป็นมิติมากขึ้นค่ะ เบนเบนมันนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นก้อนนะคะด้วยความที่เราคอทีฟาใช่ไหม จะใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ สีดำดำดีสีไม่ตกนะคะ ดำสกปรกสีทนได้นะมันเกี่ยวอะไรกันวะ <laughs> โอเค ก็เราจะเขียนนะคะ guideline จริงๆแนะนำว่าการเขียน guideline ควรสีเป็นควรเขียนเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนขี้เกียจค่ะ เพราะฉะนั้นนะเขียน guideline ของเราเราเขียนเป็นสีดำ ไม่ guideline อันนี้ก็คือเขียนจริง เขียนจริงอะไรจริงนะคะไม่ติดนะคะ อันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งยวดเลยสูงส่งนะคะ เพราะว่าการเขียน เอ่อ การเขียนโดยใช้ มาเอ้ยไม่ การเขียนโดยใช้เขาเรียกอายไลเนอร์มันค่อนข้างที่จะเขียนยากนะคะ เขียนอายไลเนอร์กันนะคะอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ของเราวันนี้นะคะ จะเขียนแบบ เราจะเขียนแค่ตรงหางตานะ เพราะด้วยความที่ว่าเราเป็นคนตาตี่นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบตาโตเขียนเต็มตาได้นะ เขียนแค่หางตาแล้วก็ใช้ขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะคะ พยายามกรีดให้มันชิดที่สุดเท่าที่จะชิดได้ มันจะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราใช้เป็นตัวลิปสติกสีอะไรเนี่ย สีแดง ไม่รู้แดงหรือเปล่า อันนี้ เอฟ ซี ส่งมาให้ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรด้วยนะคะจำไม่ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ อ่า หลังจากที่เรานั้นได้ใส่วิกแล้ว เรารู้สึกว่าหน้าเราดูแมนมาก เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องไปใส่ขนตาค่ะ complete look ค่ะ นี่นะคะก็คือลุคทีฟาที่เราแต่งกันในวันนี้นะคะ ยอมรับว่าเป็นลุคที่ค่อนข้างที่จะน้อยแต่มาก แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันในการแต่งนะคะ ขอรีวิวรายละเอียดโดยรวมนิดนึงนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้พูดแต่ถึงเรื่อง makeup อย่างเดียวเลยนะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวรายละเอียดชุดน้องทีฟาที่วันนี้ใส่มานะคะ จะบอกว่าชุดดีมากแล้วก็ซักสะอาดมากกลิ่นหอมมากแม่นะคะ ก็สำหรับตัวชุดเนี่ยเพมองว่าตัวตรงเนี้ยใส่ยากมาก คือมันไม่ได้ยากตรงที่อะไรนะ คือเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นแบบแบบเขาเรียกอะไรดีอะเนี่ย มันเป็นแบบเหมือนแบบว่าคือเรียกไม่ถูกอะเออ มันติดง่ายแหละ แต่ปัญหาเลยก็คือมันมีหลายส่วนไง พอมีหลายส่วนปุ๊บสิ่งที่ปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเพเลยก็คือ มันใส่ยังไง <laughs> นะคะ ไอ้ตรงเนี้ยตอนแรกใส่ไม่ถูกนะคะ ตอนแรกคิด เฮ้หรือมันใส่ตรงนี้วะ คือต้องแบบว่าดูรูปที่แบบคนอื่นคอทีฟ้ากับเรียกอะไรดีอะกับที่เป็นรูปโมทีฟ้าด้วย ไม่งั้นใส่ไม่เป็นจริงๆนะชุดๆนี้นะคะ แต่วิสวยมากแม่กันดูดิ เฮ้ยวิสวยกันละนะคะ ก็สำหรับส่วนที่อยากให้โฟกัสที่สุดคือตรงนี้ นี่คือสิ่งที่อยากให้โฟกัสที่สุดในเทปนี้นะคะ ก็คือตัวกระโปรงนั่นเองค่ะ แค่คือกระโปรงแบบมันเป็นงานผ้าหนังอะแล้วมันแบบมันใส่แบบว่า มันใส่ง่ายนะ แต่ปัญหาเลยก็คือ ด้วยความที่มันเป็นงานกระโปรงใช่ไหมไม่กล้าทับเยอะอะเพราะว่ามันเป็นแบบงานผ้าหนังนะมันก็เลยแบบว่าเราไม่กล้าทับเยอะจริงๆอะกลัวแบบผ้าหนังเขาจะเสียรูปแต่จริงๆแล้วผ้าหนังที่ให้มาคือหนามากทุกคนนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าข้างให้แบบน่ารักน่ารักแต่ detail ตรงกระโปรงเก็บสวยมากนะคะเพไม่รู้ว่าน้องเขาสั่งร้านร้านไหนแต่ detail กระโปรงเก็บสวยมากคือแบบใส่ของไปงานคอสได้เลยจ้าแบบมีแค่นี้ไปงานคอสเดินเฉิดฉายตึ้ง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 จะว่าไปเดี๋ยวเฮ้ยจะว่าไปเร็วๆนี้มีงานเนียนที่หนึ่งใช่ไหมไปเข้าขับเข้ามาก็จะมีงานที่ขอนแก่นใช่ทุกคนซึ่งเราไม่ได้ประกาศว่าเราไปเนี่ยคุณที่เข้ามาชมคลิปวันนี้นะคะสำหรับใครที่จะไปงานขอนแก่นขอให้โชคดีนะคะ ปลอดภัยกันไว้ก่อนเนาะแล้วก็ขอให้ไม่ติดโควิดกลับมานะคะ ขอให้อย่ามีโควิดเลยนะคะ ไม่อยากให้เป็นเอ่อพาสเตอร์ใหม่ของประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเทปนี้เป็นเทปอวยพรนะคะสำหรับใครที่จะไปงานขอนแก่นขอให้โชคดีนะคะ มีความสุขกับงานนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปหรืออยู่บ้านแบบเพแล้วก็มีความสุขกับการอยู่บ้านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ See you later บ๊ายบายตึ๊ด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 เนี่ยแหละค่ะความลับของคอสเพลเยอร์ฉันไม่มีนม และฉันให้ฉันทำอย่างนี้ได้ ฉันก็เลยต้องยัดไงล่ะ <laughs>